นั่น อยู่ไหมเนี่ยอยู่นะครับอยู่ โอ้โหกัดแล้วครับ กัดแล้วครับ ตัวนี้ใหญ่ตัวนี้ใหญ่ ดูนะครับโอ้โห ปลาอะไรวะเนี่ย โอ้โหช่อนใหญ่ครับ เต็มปาก โอ้ตีไม่ถึง กัดแล้วครับโอ้โห กระเด็นมาเลย อยู่ไหม อยู่ด้วย โอ้โห <laughs> โอ้ ตายแล้วครับ กัดแล้วครับ โดน ผิดครับ กัดแล้ว ตรงนี้ส่งยาวหน่อย โดน สวัสดีนะตกปลาทุกท่านครับผม วันนี้ผมอยู่ที่ตำบลคลองเขื่อนนะครับ จังหวัดฉะเชิงเทราครับวันนี้มาหา ไล่ตกปลาคลองนะครับผมตามคลองหลอดตามข้างทางนะครับขับรถรอบๆไปเรื่อยๆนะครับ เหยื่อที่ใช้นะครับวันนี้ก็คือ ยังไม่เน้นนะครับเพราะว่า ตรงไหนที่น้ำน้อยๆผมก็จะใช้เป็นกบยางนะครับผมกบยางเป็นหนึ่งตรงไหนที่น้ำเยอะก็ จะใช้เป็นพวกเหยื่อที่มี action นะครับเล้าๆหน่อยนะครับผม โอเค สายที่ใช้วันนี้นะครับสายตองหนึ่ง sticky ครับผม PE 3ครับมา โอเคเดี๋ยวไปลุ้นกันนะครับว่าจะมีผลงาน หรือเปล่านะครับวันนี้ ออกตกปลาคลองนะครับ ไปครับผม เดี๋ยวเราเลาะไล่ตีกันไปเรื่อยๆครับไป ครับดูตรงนี้ครับ น้ำยังเยอะอยู่นะครับ น่ามีตัวนะครับ ตรงนี้ อยู่ไหมเนี่ยอยู่นะครับอยู่ โอ้ย โอ้ดีนะครับส่งทันนะครับตะกี้กัดกระชากไปเลย ไซส์พอได้นะครับ เหยื่อที่ใช้นะครับนี่กบยางเป็นหนึ่งหนามเตยนะครับผม โอเคเดี๋ยวลุยกันต่อนะครับผม ไล่ตีกันยาวๆครับวันนี้ สุดยอดครับผม เป็นหนึ่งหนามเตยนะครับฝากไว้ด้วย ครับเดี๋ยวลองซ้ำดูนะครับ นี่หรือเปล่า ครับเดี๋ยวย้ายไป ที่ใหม่นะครับ มีตัวเดียว ตัวหรือเปล่า กัดแล้วครับ ตัวนี้ใหญ่ กัดแล้วครับ กัดแล้วครับ ตัวนี้ใหญ่ตัวนี้ใหญ่ ดูนะครับโอ้โห ปลาอะไรวะเนี่ย โอ้โหช่อนใหญ่ครับ เต็มปาก โอ้โหอุ้ยหลุดโอ้โหใหญ่ โอ้โห อุ้ยหลุด โอ้โหใหญ่ โอ้โห อะไรวะเต็มปากนะตะกี้ จะขึ้นฝั่งอยู่แล้ว ตัวเบลอเลยครับ น่าจะเกือบโลครับโอ้เสียดายเหลือเกิน อะไรวะ ลองดูนะครับคลองหลอด ลองตามข้างทางข้างทางแบบนี้ครับมีตัวครับ อย่าเพิ่งมองข้าม ลองตีดูก่อน โอ้โห มีตัวเป็นไหมไผ่พังเลยแต่ว่าพุ่งใส่นะครับตะกี้แต่ไม่กัด เป็นไงล่ะ กัดแล้วครับ ดูดิ อะไรวะ ดูดิ อะไรวะ โอ้ จะบ้าตาย พลาดไปสองแล้วเนี่ย ผิดครับ กัดแล้ว ผิดครับ ขาดแล้ว ผิดครับ ขาดแล้ว ตรงนี้ส่งยาวหน่อย โดน อยู่ครับตรงนี้ <laughs> โอ้ พลาดไปสองนะครับได้มาหนึ่งครับตรงนี้ <laughs> ตรงนี้ครับหลอดไอ้หลอดนะตรงนี้ครับทะลุกับตรงที่ผมทำหลุดตัวใหญ่นะครับ มีตัวนะครับผม นะครับไซส์สวยครับตัวนี้ พอได้นะครับปลาช่อน ของหลอดข้างทางนะครับผมโอเคฝากผลงานด้วยนะครับกบยางเป็นหนึ่งหนามเตยครับผมตีถึงหรือเปล่าตรงนี้ โอ้ตีไม่ถึง กัดแล้วครับโอ้โห กระเด็นมาเลย อยู่ไหม อยู่ด้วย โอ้โห <laughs> โอ้ ตายแล้วครับ บนสะพานนะครับผม โอ้ ดูสิครับ โอ้โห ได้ผลเหมือนกันครับผมตีบนสะพาน ขับรถมาเรื่อยๆครับผม ผมเห็นหมายสวยๆนะครับก็เลยจอดแวะตีดูนะครับ กัดเป็นกบยางเป็นหนึ่งหนามเตยนะครับ นี่ครับ ไซส์พอได้นะครับเนี่ย <laughs> งัดลอยนะครับผม บนสะพานนะครับ โอเค ฝากผลงานด้วยนะครับกบยางเป็นหนึ่งหนามเตยนะครับ สุดยอดครับผมไปลุยกันต่อ ลองดูครับ กัดแล้วครับ โดน หลอดข้างทางครับผม โอ้ตัวนี้ผอมไปนิดนึงนะครับ เข้าไปเต็มๆนะครับผม ก็คือขับรถเลาะๆไปเรื่อยนะครับ เจอตรงไหนนะครับแบบนี้ก็ จอดลองตีดูนะครับได้ผลนะครับเนี่ย กบยางเป็นหนึ่งหนามเตยครับผม โอเค
อย่างคุณแล้วอ้อมต้นไม้ก็ได้นะสองรอบอ้อมก็ได้
ครับดูตรงนี้ครับอุ้ย ปลาขยับครับ ขยับหนีดิวะ วิกัดพิษ ขาดแล้วครับ โดน ไม่ใหญ่นะครับผม เรียบร้อย
บนไงจังไดครับ
<laughs> พอได้พอได้ครับ ก็คือ พักร่มนะครับเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงเที่ยงนะครับ ก็เลยลองหยอดดู ได้ผลเลยครับผม กบยางเป็นหนึ่งหนามเตยนะครับ เข้าไปเต็มๆเลยครับผม นี่ ครับผมฝากผลงานด้วยนะครับ ครับกำลังนั่งพักร่มนะครับกับน้าๆก็เลยเอา <laughs> ออกมาตีเล่นๆนะครับผมได้ผลครับผมกบยางเป็นหนึ่งหนามเตยเหยื่อจากค่ายจำไปนะเป็นหนึ่งครับ โอเคเห็นเลยเนี่ย เห็นว่าหน้าเนี่ยชะโดได้เนี่ยขึ้นอยู่เนี่ย แต่ตัวบ่ใหญ่เด้ ครับผมคลิปนี้ก็น่าจะได้เวลาอันสมควรนะครับ กลับบ้านครับผมเย็นมากๆแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมอยู่ที่ คลองเขื่อนนะครับผม จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับก็มาไล่ตก ปลาตามข้างทางนะครับ พระเอกของเราวันนี้นะครับผมนี่ กบยางเป็นหนึ่งหนามเตยนะครับ โอเคนะครับผม ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ